ฟุตบอลภูมิภาคไทยลีก สาม ชมการแข่งขันเด็ดๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลไทย GULF และ AIS มาร่วมกันเปิดแคมเปญ บอลไทยเพื่อคนไทย ที่มุ่งเน้นยกระดับความสำเร็จของฟุตบอลภูมิภาค บี วาย ดี ดอลฟิน ลีก สาม ทำให้เป็นกีฬาที่มีความสำคัญและได้รับความสนใจมากขึ้น ในตัวกรุงเทพ และเป็นเหตุผลให้แฟนบอลได้สัมผัสบรรยากาศแมตช์เดือดจากศึกไทยลีก สาม ที่ถูกถ่ายทอดสดบนจอยักษ์ย้ายที่ AIS สยามเปิดพื้นที่กลางสยามให้ทุกคนได้ร่วมส่งพลังเชียร์ทีมขวัญใจท้องถิ่น ในครั้งนี้ผู้ชมจะได้รับประสบการณ์ใหม่ ที่ไม่เคยมีมาก่อนกับการถ่ายทอดสดมากถึง สิบเจ็ด คู่เด็ด ซึ่งจะมีนักพากย์ชื่อดังอย่าง พจจิเซ และบอลส้มซิ่ง มาร่วมสร้างสีสันให้กับการถ่ายทอดสดด้วยการพากย์สดที่เติมอารมณ์สุดมันเหมือนนั่งเชียร์ติดขอบสนาม แต่นี่เป็นส่วนที่เกิดความคาดหวังและความตื่นเต้นมากที่สุด การเปิดมูลค่า เบนจามิน เดวิส พุ่งต่อเนื่องในสีเสื้อ อุทัยธานี เอฟซี ทำให้เกิดความสนใจมากขึ้นในการแข่งขัน และเป็นเหตุผลให้ฟุตบอลภูมิภาคได้รับความสนใจมากขึ้น และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่คุณควรไม่พลาด คุณสามารถรับชมฟุตบอลไทยครบทุกลีก ได้แบบฟรีทุกเครือข่ายผ่าน AIS PLAY ที่เดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นการสนับสนุนและผลักดันที่สำคัญในการเติบโตของวงการฟุตบอลไทย เพียงเข้าไปที่ AIS PLAY แล้ว คุณสามารถเชียร์ทีมของคุณได้อย่างเต็มที่ และเพลิดเพลินกับการแข่งขัน ที่มีความสนุกและความตื่นเต้นอย่างเต็มที่ เชื่อว่าการแข่งขันของไทยลีก สาม จะเป็นเหตุผลให้วงการฟุตบอลไทย เติบโตและเป็นเกม ที่ได้รับความสนใจมากขึ้นในปีนี้และคุณสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ด้วยการเชียร์และติดตามการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง คุณคิดยังไงกับการเปลี่ยนแปลงนี้ในวงการฟุตบอลไทย คุณเชื่อว่ามันจะส่งผลให้ฟุตบอลไทยเติบโตและได้รับความสนใจมากขึ้นใช่ไหม ชวนคุณเข้ามาพูดคุยกันในกลางคนรักฟุตบอลไทยในกลางสยามนี้